ตรีโกณมิติแนวนี้มีโอกาสออก Netsat รอบล่าสุดไปลุยกัน โจทย์บอกว่าถนนสันติภาพ ก็คือไอแนวนี้นะ แนวนอนนะ ถนนสันติภาพ และถนนเสรีภาพ ก็คือแนวนี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าตัดกันเป็นมุมฉากที่จุด C ลักษณะเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันตัดกันเป็นมุมฉากที่จุด C โรงเรียนตั้งอยู่ที่จุด A มันจะเป็นแนวโจทย์ปัญหาเนาะก็ต้องค่อยๆอ่าน อันนี้คือโรงเรียน อันนี้คือโรงเรียนนะ พี่เขียนไปด้วยนะ โรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ที่จุด A โรงเรียน และร้านค้าตั้งอยู่ที่จุด B ไอเนี่ยคือร้านค้า ฟึบ โดยมีซอยมิตรภาพเชื่อมระหว่างโรงเรียนกับร้านค้า นี่ไง ซอยมิตรภาพ ถ้าการเดินทางจากโรงเรียน เดินไปยังร้านค้า โรงเรียนนะไปยังร้านค้า โดยใช้เส้นทางในซอยมิตรภาพเป็นระยะทาง 800 เมตร อ๋อ ก็คือเดินอย่างเงี้ยจาก A ไป B ในซอยมิตรภาพ ทางซอยมิตรภาพเนี่ย จะตีระยะทาง 800 เมตร ตรงนี้นะ ใช้ระยะทาง 800 เมตร แล้วการเดินทางจากโรงเรียนจากโรงเรียนไปยังร้านค้าเนี่ยจาก A ไป B เนี่ย โดยใช้เส้นทางตามถนนสันติภาพ ก็คือมันไม่ได้เดินเฉียงขึ้นแล้ว มันเดินมาสันติภาพก่อน และมันเดินขึ้นไปถนนเสรีภาพ ก็คือง่ายๆว่าเดินขวาแล้วก็ขึ้นเนี่ย มันจะใช้ระยะทางกี่เมตร แสดงว่าสิ่งที่น้องต้องหาเนี่ย น้องต้องหาไอ้เจ้าระยะ AC ก่อน ก็คือเป็นระยะทางถนนสันติภาพ ซึ่งพี่ให้เขาชื่อ x และเสร็จแล้วน้องจะต้องหาระยะ BC ก่อนที่ชื่อว่าถนนเสรีภาพ คือ y โจทย์ข้อนี้ก็เลยหาระยะ x บวกระยะ y ได้เท่าไหร่ ซึ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ย ถ้าน้องดูสามเหลี่ยม ABC เนี่ย มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะว่า ไอ้มุม C มันเป็นมุมฉาก ทีนี้พอเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย พี่ก็จะนึกถึงตรีโกณสักค่าหนึ่งเพื่อที่จะเอามาใช้หา x หา y ได้ เพราะว่าเขาให้มุม 60 มุม A มาเป็น 60 แล้ว สิ่งที่พี่ใช้อันแรกพี่ใช้ไซน์ก่อนแล้วกันนะ ไซน์คือข้ามฉากใช่ไหม น้องก็ตั้งต้นด้วยไซน์ 60 องศา ข้ามก็คือ y ฉากก็คือ 800 และ sin 60 ถ้าน้องจำได้อะมันจะเป็นรูท3ส่วน2เท่ากับ y ส่วนด้วย 800 และ2ก็ไปตัด 800 ได้ มันจะเหลือ 400 ทันไหม แล้วตบ 400 ขึ้นไป แสดงว่า y จะได้เป็น 400 รูท3พี่จะบอกก่อนว่า ตรีโกณที่ไม่ควรใช้ก็คือค่า tan tan คือข้ามชิดมันติดทั้ง x ทั้ง y ใช้แล้วไปต่อไม่ได้ ควรใช้ sin กับ cos ทีนี้ y พี่ได้แล้ว พี่ก็มาหา x ต่อโดยการใช้ cos ถูกไหม cos 60 ก็ท่องว่าชิดฉาก เพราะฉะนั้น cos 60 อ่ะ ไอตรงชิดอะคือ x ฉากก็คือ 800 และถ้าน้องจำได้ cos 60 อ่ะ มันจะเป็น1ส่วน2เท่ากับ x ส่วน 800 และ2อะไปตัด 800 ได้ มันจะเหลือ 400 แสดงว่า x ของน้องอะเหลือ 400 ทันพี่ไหม และข้อนี้ระยะทางที่เขาต้องการก็คือระยะ x ไปบวกกับระยะ y ซึ่งระยะ x อ่ะมันเป็น 400 แล้วก็ระยะ y อ่ะเป็น 400 รูท3เพราะฉะนั้น บวกกันก็ต้องติดไว้เท่านี้ ก็ต้องตอบเป็น 400 บวก 400 รูท3มันจะตรงกับข้อที่ 4 นั่นเอง เรียบร้อย